สวัสดีครับ วันนี้ Book Film จะมาสปอยหนังเรื่อง Heartbreak Ridge เรื่องราวของจ่าสิบเอกโทมัสไฮเวย์ทหารผ่านศึกใกล้เกษียณอายุราชการแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ ที่วันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้ไปฝึกทหารรุ่นน้องในหน่วย ให้มีความพร้อมรบและเป็นนาวิกโยธินที่แข็งแกร่งขึ้น
Get on your feet, Highway!
ชื่อหนัง Heartbreak Ridge ถูกอ้างมาจากสมรภูมิของจริงในสงครามเกาหลี ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กองทหารราบที่สองของกองทัพสหรัฐ และกองพันทหารฝรั่งเศส ได้ทำการสู้รบกับทหารเกาหลีเหนืออย่างกล้าหาญ ซึ่งเป็นการสู้รบที่กินเวลานานกว่าหนึ่งเดือน และในที่สุดฝ่ายอเมริกาก็สามารถเอาชนะไปได้ในสมรภูมินี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จ่าสิบเอกโทมัสไฮเวย์ ทหารผ่านศึกแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ ที่ในอดีตเขาเคยร่วมรบในสงครามต่างๆมากมายนอกประเทศ ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นชายแก่ที่วันๆเอาแต่เมาและใช้ชีวิตเลวไหล ซึ่งจ่าสิบเอกไฮเวย์เขามักก่อเรื่องและสร้างปัญหาจนถูกตั้งข้อหาต่างๆมากมายจากการกระทำของเขา ซึ่งเป็นผลมาจากความเมา แต่ศาลก็ไม่ลงโทษเขาร้ายแรง เพราะคุณงามความดีในอดีตของจ่าไฮเวย์จากการที่ไปรบรับใช้ชาติหลายครั้งทำให้ศาลไม่ลงโทษเขาร้ายแรง และจ่าไฮเวย์ก็สามารถรอดทุกคดีมาได้ และในวันหนึ่ง เขาได้ถูกผบ.หน่วยเรียกตัวเพื่อเข้าไปพูดคุย ซึ่งจ่าไฮเวย์มีความต้องการที่จะย้ายกลับไปหน่วยเดิมของเขาสมัยตอนที่ไปรบ นั่นคือกองพันลาดตระเวนที่สอง หน่วยรบที่สองแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ ซึ่งทางผบ.ก็ได้ยินยอมให้เขากลับไปยังหน่วยเก่าของเขา เนื่องจากเขาเหลือเวลาอีกแค่สองปีในกองทัพก่อนจะปลดเกษียณ และบวกกับคุณงามความดีจากการที่เขาไปรบรับใช้ชาติในอดีต และระหว่างทางที่เขากำลังกลับไปหน่วยเก่าของเขา จ่าไฮเวย์เขาก็ได้พบกับสติชโจนส์นักร้องเพลงตามบาร์ยามค่ำคืน และระหว่างทางจ่าไฮเวย์ก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกับสติชโจนส์แต่แล้วเมื่อจ่าไฮเวย์ลุกไปเข้าห้องน้ำก็โดนสติชโจนหลอกขโมยเงินไปจนหมด และในช่วงเวลาต่อมาจ่าสิบเอกไฮเวย์ก็ได้เดินทางไปถึงยังหน่วยเก่าของเขา ซึ่งเขาได้พบกับจ่าสิบเอกพิเศษคูซู สหายร่วมรบเก่าของเขา ที่ตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็นจ่ากองพันในหน่วย และเมื่อจ่าไฮเวย์มาถึง เขาก็ถูกผบ.หน่วยเรียกตัวไปพบ ซึ่งเขาคือ พันตรีมอลคอมพาวเวอร์ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพันอยู่ณปัจจุบัน และถึงแม้พันตรีพาวเวอร์จะยศสูงกว่าจ่าสิบเอกไฮเวย์ แต่ประสบการณ์ในการรบของไฮเวย์ก็ยังคงเหนือกว่าอยู่มาก ซึ่งทางด้านจ่าสิบเอกไฮเวย์ในอดีตเขาเคยไปรบในสงครามต่างๆมากมายนอกประเทศ แต่ทางด้านพันตรีพาวเวอร์เขาเพิ่งมารับตำแหน่งในหน่วยนาวิกโยธิน ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาได้ประจำอยู่หน่วยพลาธิการที่ไม่ได้มีหน้าที่ในการออกรบ เป็นเพียงหน่วยที่คอยสนับสนุนกำลังต่างๆให้แก่หน่วยรบหลัก ผู้พันพาวเวอร์จึงได้มอบหมายให้ไฮเวย์ไปคอยดูแลหน่วยลาดตระเวนของกองพัน เพราะตอนนี้ ทหารในหน่วยขาดวินัยและไร้ประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งทางด้านพันตรีพาวเวอร์ก็ดูจะไม่ชอบในตัวจ่าสิบเอกไฮเวย์เท่าไหร่นัก เพราะวีรกรรมที่เขาเคยก่อไว้ในอดีต ซึ่งผู้พันพาวเวอร์กลัวว่าเขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ทหารในหน่วยไม่ได้ และยังบอกกับจ่าไฮเวย์อีกว่าเขาเป็นคนที่โบราณและล้าหลัง และหลังออกมาจากห้องผู้พันพาวเวอร์ไฮเวย์ก็ได้ไปพบกับผบ.หมวดของเขา นั่นคือร้อยโทลิงส์ซึ่งเมื่อเขาได้พบกันจ่าไฮเวย์ก็ต้องกังวลเป็นอย่างมากที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพราะทุกอย่างในหน่วยของเขาดูไม่ลงตัวและขาดความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นจ่าไฮเวย์ถึงได้รีบมุ่งหน้าไปยังที่พักของหน่วยลาดตระเวน และเขาก็ได้พบกับทหารในหน่วย ซึ่งกำลังมั่วสุมและสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน ในตอนนั้นทำให้ไฮเวย์ได้เริ่มใช้มาตรการดัดนิสัยทหารในหน่วย เพื่อเตรียมความพร้อมให้พวกเขาเป็นยอดนักรบแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ และไฮเวย์ก็ได้พบกับสติชโจนอีกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้ว เขาคือสิบโทสติชโจนแห่งหน่วยลาดตระเวนของนาวิกโยธิน ที่ช่วงหัวค่ำเขาจะออกไปนอกกองพันและไปเที่ยวตามบาร์เป็นประจำ และเมื่อเห็นดังนั้นไฮเวย์จึงได้สั่งสอนสติชโจนและบอกกับทหารทุกคนในหน่วยว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มการฝึกที่จริงจังเพื่อเปลี่ยนแปลงนิสัยของทุกคนในหน่วย และนั่นก็ทำให้ทหารในหน่วยไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาเคยอยู่แบบสบายและไม่มีใครมาบังคับ และในเย็นวันนั้นจ่าไฮเวย์ก็ได้เดินทางไปพบกับภรรยาเก่าของเขา สมัยที่เคยประจำอยู่ในหน่วยนี้ ซึ่งเธอคือแอ็กกี้ที่ปัจจุบันเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในบาร์ และเมื่อเขาได้ไปพบกับแอ็กกี้ เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เขาได้โผล่มาที่นี่ เพราะในอดีตจ่าไฮเวย์ได้เคยทำร้ายจิตใจของแอ็กกี้ทำให้พวกเขาทั้งคู่จากกันได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งจ่าไฮเวย์ได้รู้ความจริงว่า แอ็กกี้กำลังคบหาดูใจกับลอยส์เจ้าของบาร์ที่เธอกำลังทำงานอยู่ และในวันรุ่งขึ้นจ่าสิบเอกไฮเวย์ก็ได้เริ่มการฝึกอย่างจริงจัง โดยเขาได้ให้ทหารในหน่วยลาดตระเวนออกมาเข้าแถวหน้าโรงนอนเพื่อตรวจระเบียบวินัย ซึ่งเขาได้พบว่าตอนนี้หน่วยลาดตระเวนกำลังขาดวินัยเป็นอย่างมาก เพราะแม้แต่คำขวัญประจำหน่วย พวกเขาก็ยังท่องไม่ได้ จากนั้นไฮเวย์จึงได้พาหน่วยของเขาเดินแถวไปยังลานฝึก ซึ่งณตอนนั้นทำให้ไฮเวย์ได้พบกับจ่าสิบตรีเว็บสเตอร์ ซึ่งเป็นจ่าประจำหมวดที่หนึ่ง ซึ่งจ่าเว็บสเตอร์เป็นลูกน้องคนสนิทของผู้พันพาวเวอร์ และเขาก็ดูจะไม่ชอบจ่าไฮเวย์เท่าไหร่นัก และต่อมาจ่าไฮเวย์ก็ได้พาทหารในหน่วยลาดตระเวนวิ่งออกกำลังกาย ซึ่งไฮเวย์ถึงแม้เขาจะเป็นชายแก่ใกล้เกษียณ แต่เขาก็แสดงให้เหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวนเห็นถึงความแข็งแรงของเขา การฝึกก็ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นหลายสัปดาห์ ซึ่งระหว่างช่วงเวลาที่ฝึกนั้นจ่าไฮเวย์ก็ได้สอนบทเรียนต่างๆที่เข้มข้นและดุดัน ซึ่งจ่าไฮเวย์ได้ใช้ปืนจริงและกระสุนจริงมาประกอบการฝึก และถึงแม้มันจะอันตราย แต่ก็ทำให้ทหารในหน่วยของเขาได้รับประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการออกรบให้มากที่สุด และเพื่อให้หน่วยลาดตระเวนของเขาเป็นหน่วยที่กล้าหาญและสมศักดิ์ศรีของนาวิกโยธินสหรัฐ จนมีวันหนึ่งที่เหล่าทหารในหน่วยทนไม่ไหวกับการฝึกของจ่าไฮเวย์ เขาเลยได้ให้สวีทนักกล้ามของหน่วย ซึ่งเขาเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกทหารเหล่าทหารในหน่วยจึงตั้งใจจะให้สวีทมาสั่งสอนจ่าไฮเวย์เพื่อให้จ่าไฮเวย์หวาดกลัวและไม่กล้าบังคับพวกเขาอีกต่อไป แต่จ่าไฮเวย์ก็สามารถจัดการกับสวีทได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้ตอนนั้นทหารในหน่วยได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจ่าไฮเวย์ และเหล่าทหารในหน่วยก็รู้ทันทีว่านี่คือครูฝึกที่พวกเขาไม่ควรจะต่อกรด้วย การฝึกได้ลุล่วงผ่านไป จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาต้องฝึกยุทธวิธี ซึ่งหน่วยลาดตระเวนของผู้หมวดลิงและจ่าไฮเวย์ได้ถูกกำหนดให้เป็นเป้าซ้อมยิงให้แก่หน่วยที่หนึ่งของผู้พันพาวเวอร์มาโดยตลอด ซึ่งปืนที่ใช้ในการฝึกครั้งนี้ จะเป็นปืนลูกซ้อมที่ติดระบบเซ็นเซอร์ไว้ หากเป้าหมายโดนยิงจะมีเสียงร้องขึ้นที่ลำตัว และในการฝึกครั้งนี้ จ่าไฮเวย์จึงได้แหกกฎการฝึกทั้งหมดที่ผ่านมา โดยเขาได้บอกแก่เหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวนว่า จะไม่ยอมตกเป็นเป้าหมายให้หน่วยที่หนึ่งของผู้พันพาวเวอร์อีกต่อไป แต่พวกเขาจะให้หน่วยลาดตระเวนได้ตอบโต้บ้าง ซึ่งจ่าไฮเวย์ได้วางแผนกลยุทธ์ซุ่มโจมตีหน่วยของผู้พันพาวเวอร์ และเมื่อหน่วยของผู้พันพาวเวอร์มาถึงยังพื้นที่เป้าหมาย เขาก็ได้ให้ทหารในหน่วยลาดตระเวนสาดกระสุนใส่เหล่าทหารของผู้พันพาวเวอร์ จนทำให้หน่วยของผู้พันพาวเวอร์ได้พ่ายแพ้ไป ซึ่งนั่นทำให้ผู้พันพาวเวอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเมื่อกลับมายังกองบัญชาการ เขาจึงได้เรียกผู้หมวดลิงและจ่าไฮเวย์มาต่อว่า ถึงการที่พวกเขาได้ทำเกินหน้าที่และขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่จ่าไฮเวย์ก็บอกกลับไปว่า สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด เพื่อเตรียมทหารในหน่วยของเขาให้มีความพร้อมรบที่สุด ผู้พันพาวเวอร์จึงได้ตั้งใจที่จะโทรไปรายงานแก่เบื้องบน ถึงการขัดคำสั่งและการกระทำเกินหน้าที่นี้ แต่ผู้หมวดลิงก็ได้ช่วยเหลือจ่าไฮเวย์ไว้ โดยเขาได้บอกแก่ผู้พันพาวเวอร์ว่า เขาเป็นคนออกคำสั่งให้จ่าไฮเวย์ฝึกทหารในหน่วยแบบอิสระ และทั้งหมดคือความผิดของเขา นั่นจึงทำให้จ่าไฮเวย์รอดพ้นจากการถูกลงโทษในครั้งนั้น และในเย็นวันนั้นจ่าไฮเวย์และจ่าคูซูก็ได้ไปดื่มเบียร์กันที่บาร์ และพวกเขาก็ได้พูดคุยถึงความหลังสมัยที่ไปรบที่เกาหลี ซึ่งจ่าไฮเวย์และจ่าคูซู คือผู้ที่รอดชีวิตในสมรภูมิแฮกซอริส ซึ่งในสมรภูมินี้มีผู้รอดชีวิตกลับมาได้แค่เพียงสามนายเท่านั้น และทันใดนั้นกองพันของพวกเขาก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการนอกประเทศ ซึ่งเหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวนของจ่าไฮเวย์พวกเขาก็ถูกวางเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติการครั้งนี้ และในระหว่างที่กำลังเตรียมตัวเพื่อออกปฏิบัติภารกิจนั้นจ่าไฮเวย์ก็ได้พบว่าอพอนเต้หนึ่งในสมาชิกของหน่วยลาดตระเวนได้หายตัวไป และทหารของกองพันนาวิกโยธิน ก็ได้มาเตรียมพร้อมกันที่จุดรวมพล ซึ่งทางจ่าไฮเวย์ได้มาขอเบิกกล้อง night vision เพื่อมองกลางคืนให้แก่ผู้หมวดลิง แต่ทางด้านผู้พันพาวเวอร์ก็ไม่อนุมัติ เพราะเขาบอกให้จ่าไฮเวย์กรอกเอกสารและทำเรื่องมาให้เรียบร้อย ซึ่งนั่นทำให้จ่าไฮเวย์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะการออกรบไม่ควรจะมีพิธีและขั้นตอนที่ยุ่งยากขนาดนี้ และในตอนนั้นพันตรีเมเยอร์ ผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยนาวิกโยธินก็ได้เดินทางมาถึง ซึ่งนายพลเมเยอร์และจ่าไฮเวย์พวกเขาทั้งคู่ในอดีตเคยร่วมรบในสงครามเดียวกัน และจริงๆ แล้วการเรียกรวมพลในครั้งนี้เป็นคำสั่งจากนายพลเมเยอร์ เพื่อฝึกซ้อมการเตรียมความพร้อมเพื่อออกรบ และต่อมาจ่าไฮเวย์ก็ได้ออกตามหาตัวอพอนเต้หนึ่งในสมาชิกในหน่วยของเขาที่ได้หายตัวไป ซึ่งเมื่อจ่าไฮเวย์ได้ตามไปเจอตัวอพอนเต้เขาก็พบว่าอพอนเต้ได้หนีออกมาทำงานเสริมเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา เพราะเงินที่ได้จากการเป็นนาวิกโยธินไม่พอใช้จ่ายภายในบ้าน ทางด้านจ่าไฮเวย์เมื่อเห็นดังนั้น เขาจึงได้นำเงินส่วนตัวของเขามาให้อพอนเต้กู้ยืมก่อน เพื่อให้เขาไม่ลำบากในการใช้ชีวิต และหลังจากนั้นจ่าไฮเวย์ก็ได้เข้าไปหาแอ็กกี้ที่บ้านของเธอ เพื่อขอโทษทุกสิ่งที่เขาได้เคยทำกับเธอในอดีต และเขาต้องการสานสัมพันธ์กับเธอต่อไป แต่แอ็กกี้ก็ไม่หลงกลเขาอีกครั้ง และเธอได้ไล่จ่าไฮเวย์ออกจากบ้านทันที ทำให้คืนนั้นไฮเวย์ได้กินเหล้าย้อมใจจนเขาเมาและอาละวาดและถูกจับขังเข้าคุก ซึ่งทางด้านแอ็กกี้และจาคูซูก็ได้ตามมาประกันตัวของเขาออกจากห้องขัง ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้พาจ่าไฮเวย์ไปยังบาร์ประจำหน่วยนาวิกโยธินเพื่อให้เขาอาการดีขึ้น ซึ่งทางด้านจ่าไฮเวย์และแอ็กกี้ก็ได้พูดปรับความเข้าใจกัน แอ็กกี้จึงได้เปิดใจกับจ่าไฮเวย์ว่าที่เธอไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับจ่าไฮเวย์ได้ เพราะเธอกลัวว่าวันหนึ่งจ่าไฮเวย์จะเสียชีวิตในสนามรบ และเธอก็ไม่สามารถทำใจได้ แต่นั่นคือตัวตนของจ่าไฮเวย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักรบแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ และในวันรุ่งขึ้น ทางกองพันก็ได้มีการฝึกซ้อมทางยุทธวิธี โดยได้แบ่งออกเป็นสองหน่วย คือหน่วยลาดตระเวนของจ่าไฮเวย์และหน่วยของผู้พันพาวเวอร์ ซึ่งได้ตั้งกฎการฝึกซ้อมเอาไว้ว่า ถ้าหน่วยไหนสามารถเดินทางไปถึงยังแอ่งน้ำของกองพันได้ก่อน จะถูกปล่อยพักเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และก็ถึงช่วงการออกภาคสนามจ่าไฮเวย์ได้นำทหารในหน่วยของเขากระโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน เพื่อลงไปยังพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งการฝึกก็ผ่านไปได้ด้วยดี และระหว่างทางทั้งสองหน่วยได้เดินทางมาเจอกัน ทางด้านจ่าไฮเวย์เมื่อเห็นดังนั้น เขาจึงต้องการพาทหารในหน่วยของเขา เอาชนะหน่วยของผู้พันพาวเวอร์ให้ได้ จ่าไฮเวย์จึงได้สั่งให้ทหารของเขาวิ่งสุดชีวิตเพื่อไปถึงยังแอ่งน้ำของกองพัน แต่ทางด้านของผู้พันพาวเวอร์เขาก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกัน ทั้งสองหน่วยจึงได้แข่งกันวิ่งสุดฝีเท้าเพื่อรีบไปถึงยังแอ่งน้ำให้เร็วที่สุด และเมื่อมาถึงทั้งสองหน่วยก็ได้วิ่งมาถึงยังแอ่งน้ำพร้อมกัน ซึ่งไม่สามารถหาผู้ชนะได้ ทางด้านจ่าคูซูซึ่งเป็นจ่ากองพันที่ควบคุมการฝึกในครั้งนี้ จึงได้ตัดสินใจโดยการให้ทหารทั้งสองหน่วยลงไปเล่นต่อสู้ชิงพื้นที่กันในน้ำ ซึ่งผลปรากฏว่าหน่วยลาดตระเวนของจ่าไฮเวย์ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ทางด้านผู้พันพาวเวอร์ก็ไม่ยอมรับผลในการแข่งขันครั้งนี้ และเขาบอกว่าทหารในหน่วยลาดตระเวนชนะแบบไม่โปร่งใส จ่าคูซูจึงได้ตัดสินครั้งสุดท้าย โดยให้ผู้นำประจำหน่วยลงไปต่อสู้กันในแอ่งน้ำด้วยตัวเอง เพื่อตัดสินผลแพ้ชนะ ซึ่งครั้งนี้จ่าไฮเวย์จึงได้ปะทะกับผู้พันพาวเวอร์ และผลก็ปรากฏว่าจ่าไฮเวย์สามารถเอาชนะผู้พันพาวเวอร์ไปได้แบบสบาย ทำให้หน่วยลาดตระเวนของเขาเป็นผู้ชนะในการตัดสินครั้งนี้ และนั่นทำให้ทหารในหน่วยลาดตระเวนมีความนับถือและยอมรับในตัวจ่าไฮเวย์มากขึ้น จากความเป็นผู้นำและความสามารถของเขา ซึ่งเมื่อมาถึงยังกองพันจ่าสิบตรีเว็บสเตอร์ คนสนิทของผู้พันพาวเวอร์ จึงได้มาทำการหาพยานเพื่อเอาผิดในตัวจ่าไฮเวย์ ซึ่งเว็บสเตอร์ได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้พันพาวเวอร์เพื่อหาเรื่องใส่ร้ายจ่าไฮเวย์ให้เขามีความผิด เว็บสเตอร์จึงได้เข้ามาสอบถามและหาพยานในการเอาผิดจ่าไฮเวย์ เรื่องที่เขาใช้กระสุนจริงในการฝึกซ้อมแก่เหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวน ซึ่งนั่นถือเป็นการกระทำที่เกินกว่าหน้าที่ และอาจทำให้ผู้ฝึกได้รับอันตราย แต่เหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวนกลับพร้อมใจกันปกป้องจ่าไฮเวย์โดยการไม่ให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ทำให้เว็บสเตอร์ล้มเหลวในการเอาผิดจ่าไฮเวย์ในครั้งนี้ และหลังจากนั้นก็ได้มีงานเลี้ยงประจำกองพันนาวิกโยธิน ซึ่งทางด้านจ่าไฮเวย์เขาก็ไม่เต็มใจที่จะร่วมงานเท่าไหร่นัก แต่เขาก็ต้องไปเพราะหน้าที่ และเมื่อมาถึงในงานจ่าไฮเวย์ก็ได้เต้นรำกับแอกกี้ และพวกเขาก็ได้พูดคุยถึงความหลังในอดีต บรรยากาศในงานเป็นไปด้วยดี แต่แล้วก็มีคำสั่งเรียกรวมพลกระทันหัน ซึ่งนั่นไม่ใช่การฝึกซ้อมแบบครั้งที่แล้ว งานเลี้ยงจึงต้องจบลงณตอนนั้นทันที ซึ่งทางด้านกองพันนาวิกโยธินของพวกเขาได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนสหรัฐอเมริกาบนเกาะกรีเนดา ซึ่งถูกลุกรานจากเหล่าคอมมิวนิสต์ และหน่วยลาดตระเวนของจ่าไฮเวย์ก็ได้ถูกมอบหมายให้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังอ่าวทางด้านตะวันตกของเกาะ และลาดตระเวนเพื่อเปิดพื้นที่ให้หน่วยนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกได้ และในตอนนั้นกองทัพสหรัฐอเมริกาก็ได้เคลื่อนกองทัพพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์เต็มรูปแบบมายังเกาะกรีเนดา ทางด้านหน่วยลาดตระเวนของจ่าไฮเวย์จึงได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังพื้นที่เป้าหมาย และได้กระโดดลงในทะเลเพื่อว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ซึ่งไฮเวย์ก็ได้รับคำสั่งให้ลาดตระเวนไปยังมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นเป้าหมายในการช่วยเหลือพลเรือนของภารกิจ และเมื่อหน่วยลาดตระเวนได้เดินทางขึ้นฝั่ง ไม่ทันไรนั้น พวกเขาก็ถูกกองกำลังทหารไม่ทราบฝ่ายยิงใส่แบบไม่ทันตั้งตัว จ่าไฮเวย์จึงได้สั่งให้ทหารของเขากระจายกำลังกันออกไปเพื่อตั้งแนวยิง ซึ่งตอนนั้นจ่าไฮเวย์ก็ได้ตัดสินใจลุยเดี่ยวเข้าไปในป่าเพื่ออ้อมไปด้านหลังของข้าศึก และเขาก็สามารถจัดการกับเหล่าข้าศึกไว้ได้ และตอนนั้นหน่วยลาดตระเวนก็พบว่ากองกำลังทหารเหล่านี้คือกองกำลังทหารคอมมิวนิสต์ชาวคิวบา จ่าไฮเวย์จึงได้สั่งให้ทหารของเขาเดินหน้ากวาดล้างกองกำลังที่เหลือให้หมด ซึ่งเมื่อเขาได้ลาดตระเวนไปจนถึงตีนสะพาน พวกเขาก็พบกับกองกำลังทหารอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งวางแนวป้องกันอยู่บริเวณสะพาน และเมื่อเห็นดังนั้นจ่าไฮเวย์จึงได้สั่งให้ทหารในหน่วยลาดตระเวนของเขาระดมยิงใส่เหล่ากองกำลังเพื่อยึดพื้นที่ให้ได้ ทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด และเหล่าทหารหน่วยลาดตระเวนก็สามารถเอาชนะกองกำลังและยึดพื้นที่ไปได้ในที่สุด และหน่วยลาดตระเวนก็ได้เดินทางไปถึงยังมหาวิทยาลัย และได้พบกับประชาชนชาวอเมริกาที่ถูกจับเป็นตัวประกัน และหน่วยลาดตระเวนก็สามารถช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งตอนนั้นหน่วยลาดตระเวนก็ได้รับคำสั่งเพิ่มเติมจากเบื้องบน ให้ไปลาดตระเวนบริเวณเนินเขา เพราะนักบินทางอากาศรายงานมาว่า พบยานพาหนะหุ้มเกราะของข้าศึก ประจำการอยู่บนเนินเขา ซึ่งตอนนั้นผู้พันพาวเวอร์จึงได้มาสั่งจ่าไฮเวย์ว่า ห้ามปะทะกับกองกำลังของข้าศึก ก่อนที่เขาจะไปถึง เพราะผู้พันพาวเวอร์ต้องการที่จะเป็นผู้ที่นำกำลังเข้ารบด้วยตัวเอง และเพื่อให้ตัวเขาเองมีผลงานในการรบครั้งนี้ และเมื่อหน่วยลาดตระเวนได้เดินทางขึ้นมาบนเนินเขา พวกเขาก็ถูกยานพาหนะหุ้มเกราะของข้าศึกระดมยิงใส่แบบไม่ยั้ง ทำให้หน่วยลาดตระเวนต้องหนีเอาชีวิตรอดเข้าที่กำบัง ซึ่งตอนนั้นทำให้ทหารในหน่วยลาดตระเวนถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งนาย จ่าไฮเวย์จึงได้สั่งให้ทหารของเขาติดต่อกลับไปยังกองบัญชาการเพื่อขอกำลังมาเสริม ซึ่งเมื่อพวกเขาสามารถติดต่อกลับไปยังกองบัญชาการได้ จึงได้แจ้งพิกัดเพื่อให้กำลังสนับสนุนทางอากาศมาช่วยสมทบ แต่การติดต่อกลับไปยังกองบัญชาการในครั้งนี้ก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ทำให้พวกเขาไม่สามารถทราบได้ว่าการช่วยเหลือจะถูกส่งมาจริงๆ ซึ่งตอนนั้นข้าศึกก็ยังคงระดมยิงใส่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง จ่าไฮเวย์จึงได้ตัดสินใจวิ่งออกไปทำสัญญาณให้กองกำลังสนับสนุนได้เห็นถึงพิกัดของพวกเขา โดยการใช้ระเบิดควันเพื่อเป็นตัวส่งสัญญาณ แต่แล้วจ่าไฮเวย์ก็ถูกแรงระเบิดจากยานพาหนะหุ้มเกราะยิงใส่ จนทำให้เขานอนนิ่งไป ผู้หมวดลิงและเหล่าทหารในหน่วยลาดตระเวน จึงได้ตัดสินใจวิ่งออกไปวางแนวป้องกันรอบร่างของจ่าไฮเวย์เพื่อช่วยเหลือเขา ซึ่งตอนนั้นกองกำลังสมทบทางอากาศก็ได้มาถึง เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธของกองทัพได้ระดมยิงใส่ข้าศึก จนทำให้กองกำลังของข้าศึกได้ถอยกำลังหนีไป และทางด้านจ่าไฮเวย์เขาก็ได้ฟื้นขึ้นมา และบอกให้ทุกคนในหน่วยเดินหน้าบุกต่อ เพื่อกวาดล้างข้าศึกที่เหลือให้หมด หน่วยลาดตระเวนจึงได้เดินทางไปถึงยังป้อมปราการเก่าของเมือง ซึ่งเป็นที่มั่นสุดท้ายของเหล่ากองกำลังทหารคอมมิวนิสต์บนเกาะ และพวกเขาก็ได้วางกำลังล้อมรอบปราการเก่าเพื่อที่จะบุกจู่โจมให้ได้ ซึ่งหลังจากวางกำลังล้อมรอบปราการเก่าเรียบร้อยแล้ว ผู้หมวดลิงจึงได้ให้สัญญาณ และตอนนั้นหน่วยลาดตระเวนก็ได้เปิดฉากบุกจู่โจม จนทำให้เหล่าข้าศึกได้วางอาวุธและยอมแพ้ไปในที่สุด และเมื่อสามารถเอาชนะที่มั่นสุดท้ายได้ ผู้พันพาวเวอร์ก็ได้เดินทางมาถึง และทำการต่อว่าจ่าไฮเวย์เพราะจ่าไฮเวย์ขัดคำสั่ง และบุกยึดเนินนี้ด้วยตัวเองไม่ยอมติดต่อกลับไปที่เขา ซึ่งตอนนั้นนายพลเมเยอร์ก็ได้เดินทางมาถึง และผู้พันพาวเวอร์ก็ได้แจ้งต่อนายพลเมเยอร์ว่าจ่าไฮเวย์ได้ขัดคำสั่งเขา โดยการพาหน่วยลาดตระเวนบุกขึ้นมายึดเนินก่อนโดยไม่รอกำลังสมทบจากเขา ซึ่งทางด้านจ่าไฮเวย์ก็ได้บอกกับนายพลเมเยอร์ว่าหน่วยลาดตระเวนได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ชนะอุปสรรคทุกอย่าง ทำให้ตอนนั้นนายพลเมเยอร์จึงได้ตัดสินใจย้ายผู้พันพาวเวอร์กลับไปยังหน่วยพลาธิการทันที เพราะเขาได้ทำเสียชื่อหน่วยนาวิกโยธิน และไม่มีความกล้าหาญพอที่จะเป็นหน่วยจู่โจม และหน่วยลาดตระเวนก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ และช่วยชาวอเมริกาที่ถูกจับเป็นตัวประกันกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย และเมื่อกลับมาถึงยังแผ่นดินสหรัฐ แอ็กกี้ก็ได้มารอรับจ่าไฮเวย์อยู่ที่สนามบิน และนี่ก็คือการปิดฉากก่อนเกษียณของจ่าไฮเวย์ได้อย่างสมบูรณ์
และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Book Film ขอบคุณมากครับ